สวัสดีครับ ช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม บรรยากาศท้องนาครับ ต้นข้าว เข้าฤดูฝนแล้วครับทำนา ต้นข้าวเขียวชอุ่มเลยครับ ตอนนี้เป็นตอนเช้า พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ดีๆกันครับ ชมมันเพลินๆสีเขียวของต้นข้าว มีเสียงนก ชมกันเพลินๆครับ เครื่องไถนา เครื่องสูบน้ำ เพลินๆครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศท้องนา ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ